สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นบายศรีด้วย เนาะกลีบกระพุ้งเนาะเอาเราจะไม่ใช้นิ้วบายศรีเนาะ เราเอา กลีบกระพุ้งเป็นนิ้วแทนค่ะ มีดนไทยกล่อมด้วยเลยนะ กลีบกระพุ้งกลีบที่หนึ่ง กลีบที่สองนะ อืมดนตรีไทยจากวัดนี่เขามีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ค่ะเนาะกลีบกระพุ้งเราทำเป็นนิ้วแทนเราไม่เอานิ้วบายศรีเนาะ บายศรีด้วยกลีบกระพุ้งค่ะ